จงจันทร์เนี่ยเขาเขียนไว้ว่าเธอเป็นฮิสทีเรีย มันเป็นโรคที่เป็นได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย เกิดขึ้นมาเพราะเราเครียด เราขาดความอบอุ่น เราต้องการความรัก เขารักใครเนี่ยเขาก็จะเกาะติดแน่นแล้วใครมาใครมายุ่งอะไรก็ไม่ได้เลย ยังเป็นกันอยู่เยอะแยะ ก็โรคอิจฉาริษยาจนเกินเหตุ รู้สึกจะเล่นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สอง พระองค์เจ้าภานุพันธ์เชิญให้เข้าไปเล่น ก็ตอนนั้นได้รับตุ๊กตาทองจากไม่มีสวรรค์สำหรับคุณมาใหม่ๆ
เข้ามาสิ ถอดรองเท้าซะก่อน ฉันจะพาไปห้องที่คุณบุริมสั่งให้จัดไว้ให้ เป็นไง ห้องเล็กไปไหมสำหรับศรีภรรยาคุณปุริมพิษณุการ เธอชื่ออะไรนะ คุณปุริมบอกทีแล้วลืมไป
ดิฉันชื่อ กังสดาล สัตยวัฒน์
ฉันชื่อจวงจันทร์เป็นญาติคุณปุ๊ เป็นแม่บ้านที่นี่ ฉันสงสารยังเด็กอยู่ จะบอกให้ คุณปุ๊น่ะเป็นคนแปลก อายุสี่สิบแปดแล้ว ยังไม่เคยแต่งงาน เขาเห็นผู้หญิงเป็นดอกไม้ หาง่าย ได้แล้วก็ปาทิ้งไป ความสวยของเธอน่ะ ไม่ทำให้เขาแต่งงานด้วย หรือว่าเอาเป็นเมียออกหน้าออกตาหรอกนะ ที่ให้เขามาอยู่ในบ้านน่ะ ดีแล้ว
นี่หลานฉัน ลูกคุณจวง เจมส์พิษณุการ กาย นี่การแสดงที่จะมาเป็นป้าสะใภ้ของแก
เออยินดีครับ
คุณป้าจะอ่อนกว่ากระมัง
เออผมปีกไก่ฮะ
ดิฉันปีกุนค่ะ
เออ
<laughs> นั่นเป็นไร แต่สมัยนี้ไม่ถือกันหรอก เรียกคุณป้าก็ได้
การศึกษา character ของนักแสดงในสมัยนั้นเนี่ยก็ทำได้ไม่ได้ลึกซึ้งเหมือนในสมัยนี้นะ เพราะว่าการ research หรือก็ต้องไปห้องสมุดต้องไปเจอคนที่รู้จักบางทีเราไม่รู้จักจะไปคุยกับใครอะไรเนี่ยมันไม่เหมือนเดี๋ยวนี้นะเปิด Google เอ่อเพจต่างๆก็มีแพทย์มีนู่นมีนี่ที่เราจะคุยด้วย ก็เล่นไปตามตามที่คิดว่าใช่ แต่ถ้าถามว่าใช่ไหมมามองกลับไปตัวนี้ไม่ใช่เลย มันมีวิธีการที่จะเล่นให้สนุกได้กว่านั้นเยอะเลย
คุณปุ๊แล้วจะแต่งงานกับเด็กคนนั้น แล้วแม่แสงดาวไปไว้ที่ไหนล่ะ
คุณแสงดาวน่ะจะแต่งงานกับคุณสันทัดนะ
คุณปุ๊กับเด็กคนนั้นน่ะเหรอ เป็นไปไม่ได้
<laughs> เป็นไปแล้วเหรอฮะ
มันจะมาครองบ้านครองคุณปุ๊ แม่ต้องทนไม่ได้
ก็ช่างเขาไปเลยสิฮะเราก็อยู่ส่วนของเราสิฮะ
ช่างได้เหรอ มันมารยา ไม่เคยเห็นใครเจ้าเล่ห์เหมือนมันเลย ในที่สุดนะคนนี้นี่เองที่เป็นตัวมารทำลายทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของแม่ เธอคงเดาไม่ถูกว่า ฉันขอให้เธอมาทำไม เธอก็รู้ว่าฉันกับคุณปุ๊นั้นเป็นอะไรกัน ฉันรักเขามาก ถือว่าเขาเป็นของฉัน ฉันเกลียดโกรธเธอ ที่รู้ว่าเธอจะไม่แย่งเขาไปจากฉัน ให้อภัยฉันด้วยนะ
ค่ะ
ฉันเป็นเมียเขาแต่คุณปุ๊ไม่เคยรักฉันเลย เขา เพียงแต่สงสารฉัน
อย่าร้องไห้สิคะ
ให้ฉันร้องเถอะ อย่าฆ่าฉันด้วยการแย่งคุณปุ๊ไปจากฉันเลย เธอยังสาวยังสวย มีโอกาสที่จะหาผู้ชายที่ดีกว่าคุณปุ๊ได้อีกแยะ จะว่าฉันหน้าด้านก็ยอมละ ความเป็นความตายของฉันนะอยู่ในกำมือของเธอคนเดียว
คุณจวงจะให้ดิฉันทำยังไง
แล้วแต่เธอเถอะ ขอเพียงเธออย่าแย่งคุณปุ๊ไปจากฉันเท่านั้น
จงจันทร์เนี่ยเขาเขียนไว้ว่าเธอเป็นฮิสทีเรีย ในยุคนั้นในฮิสทีเรียเนี่ย แปลว่าคนที่ขาดผู้ชายไม่ได้แล้วก็ยังเคยสงสัยว่ามันเป็นอะไรทำไมถึงขาดผู้ชายไม่ได้พอถึงตรงเนี้ยฮิสทีเรียเนี่ยมันเป็นโรคที่เป็นได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายมันเป็นโรคจิตประเภทหนึ่งเกิดจากความเครียดความยึดติดใน ตัวกูของกูซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่โรคที่รักษาไม่ได้มันเป็นโรคที่เกิดขึ้นมาเพราะเราเครียดเราขาดความอบอุ่นเราต้องการความรักเพราะฉะนั้นเนี่ยคนรอบข้างไม่รักเขา แล้วทำไมคนรอบข้างไม่ไม่รักเขาเพราะว่าเขาก็จะเกรี้ยวกราดเขาจะเป็นคนที่แบบ จุกจิกมันต้องอย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ยเขาเป็นคนที่เนียบอะเงียบเนียบพอมันไม่ได้ดังใจเขาก็จะเกิดอาการเครียดขึ้นมาตอนหลังมันก็จะมากขึ้นมากขึ้นมันก็จะเป็นมันก็จะเป็นอะไรที่แบบ เวอร์เกินกว่าปกติอาจจะกรีดวาดกรีดกราดกระตู้วูอะไรอย่างเงี้ยควบคุมอารมณ์ไม่ได้เขารักใครเนี่ยเขาก็จะเกาะติดแน่นแล้วใครมา ใครมายุ่งอะไรก็ไม่ได้เลยยังเป็นกันอยู่เยอะแยะก็โรคอิจฉาริษยาจนเกินเหตุนะ
คุณปุ๊ อย่าลืม ฉันรัก รัก
แข็งใจหน่อย ฉันจะพาเธอไปสู่โรงพยาบาล
ไป ไปการ มันช้าไปแล้ว ช้า
ไม่ใช่ผู้ร้าย ไม่มีใครในโลกนี้ที่เกิดมาเป็นผู้ร้าย หรือตื่นเช้าขึ้นมาบอกฉันเป็นผู้ร้าย ทุกคนในโลกนี้นะตื่นขึ้นมาแล้วบอกฉันเป็นคนดี จริงๆแล้วคุณจวงจันทร์ก็เป็นคนน่ารักเป็นคนเก่ง เพียงแต่ว่าเขา ยึดติดมากเกินไป อิจฉาริษยามากเกินไป แล้วเขาควบคุมอารมณ์เขาไม่ได้ แล้วมันก็ยิ่งคนไม่รักเขาก็ยิ่งมีความรู้สึกทำยังไงคนถึงจะรัก แล้วยิ่งพยายามแล้วแล้วแล้วใช้วิธีการที่ผิดๆเนี่ยมันก็ยิ่งไปกันใหญ่
คุณจวง
ให้จวงรับใช้คุณปูเถอะนะคะ จวงไม่ได้รับใช้ใครมาตั้งนานแล้ว
ถ้าจะเล่นให้มันเป็นประโยชน์เนาะ มันต้องเล่นให้รู้วิธีการแต่มันไม่ทำอ่ะเพราะว่ายังคิดไม่เป็นยังยังไม่ตกผลึกบุญยังไม่ถึง แต่มันมันจะทำให้คนดูเนี่ย เวทนาผู้หญิงคนนี้ มากกว่าที่จะเกลียดชังมันหลายๆคนอ่ะทั้งที่รู้จะทำยังไงก็ทำไม่ได้เพราะว่ายังไม่ยอมเปิดใจกว้างและไม่ยอมไม่ยอมแก้ไข ฉันถูกกูถูกก็เรียกว่าดื้อแล้วก็อีโก้แต่ละยุคเห็นไหมในยุคนี้คนมันรู้มากขึ้นความรู้มีมากขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็จะลึกซึ้งทำอะไรได้ ได้เข้มข้นมากขึ้น เข้มข้นนี่ไม่ใช่แบบว่าเล่นร้ายจนจนนะเล่นร้ายเนี่ยมันก็มีวิธีเล่นที่ที่มัน มันถึงระดับฮิสทีเรีย มันไม่ได้ร้ายปกตินะเพราะอารมณ์เนี่ยมันขึ้นมากกว่าปกติ มันถึงได้เครียดเกร็งช็อกเป็นเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้นะ เป็นโรคหัวใจความเครียดของมนุษย์มันทำให้เกิดโรคต่างๆคุณจวงจานแก้วเป็นตัวอย่างของความเหนื่อยของชีวิตละครเนี่ยมัน มันดูแล้วเพื่อจะเป็นอุทาหรณ์ แล้วคนที่เล่นเป็นตัวอะไรพวกนี้โอ้โหมันเล่นแล้วเหนื่อยมากเลยนะเพื่อที่จะอุทิศ อุทิศตัวเนี่ยให้เป็นตัวอย่างแล้วถ้าเล่นสุดๆตัวนี่โอ้โหมันสุดยอดเลย